เบลล่ามีเรื่องเล่ามาแล้วค่ะ วันนี้เบลล่าจะพาทุกคนย้อนวัย back to school ไปกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะ ส่งผลให้บรรยากาศร้านขายชุดนักเรียน มีความคึกคักมากเลยค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศร้านขายชุดนักเรียน ซึ่งอีกไม่กี่วันโรงเรียนจะเปิดแล้ว ซึ่งพบว่าผู้ปกครองพาบุตรหลานมาหาซื้อชุดนักเรียน จนนาทีสุดท้าย จากการสอบถามผู้ปกครอง โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย บอกว่าที่ไม่ได้ซื้อชุดนักเรียน ถุงเท้า และรองเท้านักเรียน เตรียมไว้แต่เนิ่นๆ เนื่องจากหาเงินไม่ทันจึงต้องมาซื้อจนจวนตัว โดยเจ้าของร้านนั้นเปิดเผยว่าไม่มีการขึ้นราคาชุดนักเรียนแต่อย่างใด โดยชุดนักเรียนชายและหญิง เริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาท แล้วแต่ไซส์และขนาดตัวของเด็ก หากไซส์เบอร์ใหญ่สุดราคาไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท และชุดเนตรนารีเริ่มต้นที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และร้านแห่งนี้นะคะยังมีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าด้วยนะคะ คือถึงแม้จะซื้อชุดนักเรียนเพียงชุดเดียวหรือหลายชุดนะคะ ทางร้านก็ยินดีปักชื่อและปักชื่อโรงเรียนให้ฟรีเลยนะคะ ก็เป็นการดึงดูดใจและเอาใจลูกค้าที่มาอุดหนุนเป็นประจำค่ะ ขณะที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่พาบุตรหลานมาซื้อชุดนักเรียน จะเลือกซื้อเท่าที่จำเป็น เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะมีภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีก ส่วนครอบครัวที่มีลูกสองคนก็ใช้วิธีพี่ส่งต่อให้น้อง โดยการนำเสื้อผ้านักเรียนไปแก้เพื่อประหยัดขึ้น ลดค่าใช้จ่ายลง และในตอนนี้ทางร้านต้องเร่ง ช่างปักเสื้อที่จ้างมาเป็นประจำ เพราะต้องทำให้ทันบรรดานักเรียนสวมใส่ในวันเปิดเทอมนี้ เบลล่ารู้สึกเห็นใจผู้ปกครองเหมือนกันนะคะ แต่ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ สู้เพื่อลูกๆของเรานะคะ เบลล่าเป็นกำลังใจให้ สู้ๆนะคะ ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคนไปที่ไหนของหมู่ประเทศ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย